ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการ อัปเดตนักเตะนะครับ ก็คือ มีหลายคนครับถามผมมาว่า อัปเดตนักเตะยังไงให้เก่งนะครับ ผมบอกได้เลยว่า มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาครับผมมันทำปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้ครับ อย่างของผมเนี่ย ผมอัปเกรดดาวิดหลุยเนี่ย ผมใช้โค้ด5ดาว มันจะอัปเกรดประมาณ อย่างเร็วสุดมัน8แมตช์ครับผม ตัวนี้ครับ มันจะ8แมตช์ ก็คือใช้โค้ด5ดาวนะครับ ประมาณ8แมตช์6ดาวก็ประมาณอยู่ที่8แมตช์เหมือนกัน ก็คือมันก็จะต้องใช้เวลาครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องเข้าไปเล่น บ่อยๆครับ เราต้องเข้าไปเล่นเข้าไป login เล่นบ่อยๆ ก็คือนักเตะมันก็ จะได้พัฒนาเร็วด้วยเหมือนกัน อันนี้ผม อัปเดตดาวิดหลุยตั้งแต่อายุ 20 ปี แล้วผมจะให้ดาวิดหลุยเนี่ยลงเล่นตลอดเลยครับ ลงเล่นทุกแมตช์บอลทงบอลถ้วยผมก็จะให้ลงเจ็บ ผมก็ จะใช้ ไอเทม ตอนนี้ก็อายุ 26 ปี อัปเดตได้ 95 แล้วครับ ก็คือ มันต้องใช้เวลาหมดแหละครับ มันไม่เหมือนเวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรกมันจะเป็นกรวยครับผม ก็คืออัปเดตปุ๊บก็คือใช้ได้ตอนนั้นเลย อันนี้ มันค่อนข้างจะช้าครับ แต่7ดาวนี่ผมยังไม่เคยนะครับ7ดาวนี่ ผมจะเอาไว้ อัปเดต อีกอย่างหนึ่ง ก็ ถ้าเราอยากได้โค้ชเก่งๆเราก็ต้องเสียเงินซื้อครับผม เอาเหรียญไปแลกซื้อครับ เนี่ยครับ ผมก็ใช้ไปร้อยเหรียญ ไปแลกซื้อเมื่อ นั่นที่แล้วเนี่ยครับ ผมไปซื้อมา ผมก็ได้มาก็คือ เราอาจจะได้7ดาวมาคนหนึ่งแล้วก็6ดาวอะไรเงี้ยครับก็คือเอามาอัปเกรดนักเตะ ถ้า เราอยากให้นักเตะเรา เก่งในทีมนะครับก็คือ ค่าเฉลี่ยเท่าๆกันผมแนะนำนะครับ ให้เลือกนักเตะ11ผู้เล่นน่ะให้อายุไล่ๆกันครับสักประมาณ20 21อย่างเงี้ยครับก็คือ20 21หรือไม่ก็23 24ก็คืออายุจะต้องไม่ห่างกันมากครับก็คือห่างกันแค่ปีเดียว อย่างทีมผมชุดนี้นะครับ ชุดปัจจุบันนี้ที่ผมเล่นอยู่ผมเอามาเล่นตั้งแต่อายุ24ครับ เนี่ยครับ ผมเอามาเล่นตั้งแต่อายุ24แล้วทีนี้ ผมก็เอามา เล่นด้วยกันก็คือจับเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงครับแล้วก็ นักเตะชุดที่แล้วนะครับผม นักเตะชุดที่แล้วผมก็จะเอามาเป็นชุดสำรองครับแล้วก็จะเอาเด็กอายุ 24 เนี่ยคือไปเล่นตัวจริงครับ พอเอามาเล่นตัวจริงเนี่ยก็คือความสามารถมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับ การอัปเกรดของเราด้วยครับ ก็คือ สมมติชุดนี้ของผมนะ ชุดนี้ของผมอายุ30สัก30เนี่ยชุดนี้อายุ30ผมก็จะไปดึงนักเตะใน list ผม ก็คือแล้วแต่เราครับว่าเราจะเลือกอายุเท่าไหร่แต่ของผมมันมีตั้งแต่อายุ18ถึง24ครับ ผมก็อาจจะเอาอายุ18มาเล่นอะไรประมาณนี้ คือมันผมค่อนข้างจะมีนักเตะให้เลือกใช้งานเยอะครับ ก็คือ การที่จะให้นักเตะเราเก่งก็คือผมเอาไปเล่นในลีก เอิง กับลีก อิตาลีครับผมเอาไปเล่น2ฤดูกาล3ฤดูกาล ก็คือได้แชมป์2ไม่ได้แชมป์1 <coughs> เอานักเตะไปฟูมฟักความสามารถนะครับอายุ24มันก็จะแค่70กว่าใช่ไหมครับบางตัว70กว่าเงี้ยระดับ5ดาวมันก็จะอยู่ที่ประมาณ70กว่า แล้วผมก็เอาเข้าไปเล่นในลีก เอิง กับลีกอิตาลีครับฤดูกาลแรกผมก็ไม่ได้แชมป์หรอกผมก็จะมาได้แชมป์ฤดูกาลที่2ได้แชมป์ทั้งแชมป์ลีกแล้วก็บอลถ้วยอิตาลีก็ได้ทั้งลีกแล้วก็บอลถ้วย แล้วทีนี้เอาไปเล่นตอนอายุ24พอเราเอาไปเล่นมันก็ประมาณอยู่ที่27นะครับ มันก็จะบวกมาอีก3ปีมันก็จะเป็น27ปี27ปีพอ27ปีปั๊บเนี่ยเราก็เอามาเล่นลีก มาสเตอร์ครับ ก็คือเราไม่จำเป็นก็ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องเตะบอลถ้วยหรืออะไรก็ได้ครับก็คือถ้าเราอยากอัปเดตนักเตะ ของเราให้เก่งก็คือ เราเอาไปเล่นลีกพวกนั้นก่อนเราจะไม่ได้เตะบอลถ้วย เราจะเตะบอลลีกอย่างเดียวครับแล้วมันก็ไม่มีผลด้วยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่มันก็จะอยู่อย่างนั้นเลย ก็คือสิ่งที่ผมทำอยู่นะก็คือเอานักเตะ ของเราอะไปฟูมฟักก่อนในลีกเอิง ลีกอิตาลีลีกสเปนลีกอังกฤษเงี้ยของผมมีเพิ่มมา4ลีกแล้ว ก็คือเอาไป เพิ่มความสามารถก่อน แล้วผมก็ ค่อยกลับมาเล่นลีกมาสเตอร์ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องได้แชมป์ก็ได้ครับลีกมาสเตอร์เราอยู่ติด1ใน3ก็โอเคแล้วครับ เราติด1ใน3เราก็ได้เลื่อนชั้นแล้วครับ ทีนี้ผมจะมา แนะนำการ อัปเกรดนักเตะ ใน Hall of Fame นะครับ ก็คือ ตอนนี้ ผมรู้แล้ว ผมจะ ใช้นักเตะ5ดาว และอายุน้อยๆเนี่ย มาอัปเกรด ก็คืออย่างที่ผมทำดาวิดหลุยส์เนี่ยครับตอนนี้ดาวิดหลุยมันพลังมากกว่า โรเบโตชิมิเนสละ แล้วรอดูกันว่า ผมจะรอดูว่า มันจะเข้า Hall of Fame ตอนอายุเท่าไหร่แล้วก็ค่าความสามารถ มันจะขึ้นที่เท่าไหร่ ก็คือถ้าเป็นนักเตะ5ดาวเราจะได้ประมาณ16ตัวครับ เราจะได้ประมาณ16ตัว นักเตะ5ดาว แล้วก็6ดาวเราจะได้8อันนี้ของผม7ดาวจะได้2ครับ ผมลองอัปเกรดคือผมจะอัปเกรดแต่ละตำแหน่งในฤดูกาลหนึ่งผมจะ เอานักเตะ แต่ละตำแหน่งเนี่ยอายุน้อยๆแล้วเอามาอัปเกรด เพื่อที่จะเอามาเล่นในลีก Hall of Fame ตัวนี้ครับเป็นลีก Master อย่างผมอัปเกรดหลุยส์โซเลสเนี่ย ผมอัปเกรดตั้งแต่อายุ 19 ปีแล้วหลุยส์โซเลสมันก็เก่งอยู่แล้วครับ ให้เล่นเรื่อยครับ ผมก็ให้เล่น บอลถ้วยบอลลีกบอลอะไรผมให้ลงอย่างเดียวเลยครับ ก็อัปเกรดได้ถึง102เควินกาเมโลนี่ก็97ถือว่าความสามารถก็ดีครับ อัปเกรดนักเตะแต่ละตำแหน่งเพื่อที่จะเอามาใช้ ในนี้ครับก็คือตำแหน่งกองหลังนี่ก็สำคัญ ตำแหน่งกองหลังนี่ก็สำคัญกองกลางอีก กองกลางตอนนี้ผม คือแรกๆผมก็ไม่รู้อะครับ แรกๆผมก็ยังไม่เฉลียวใจเท่าไหร่เอาไปเอามาเริ่มคิดได้แล้วครับ มันมีกองกลางที่ความสามารถต่ำกว่าทีมอื่นเขา ผมก็เลยลองดาวิดหลุยเป็นคนแรก แล้วครั้งต่อไปผมก็จะอัปเดตกองกลางตัวรับ อีกคนหนึ่ง เอาสัก6ดาว แล้ว6ดาวอายุ18 19 ปี มาอัปเกรดมันก็จะต้องใช้เวลาครับแต่ว่าเราก็เสีย ไอเทมไปเลยครับตัวหนึ่ง เราอยากได้ตัวไหนเก่งๆเราก็เสียไอเทมไปเลยครับอย่างสมมุติว่า เราอยากให้กองหน้าเรา3ตัว เล่นดีๆ เราก็ยอมเสียไอเทมไปเลยครับ ก็คือไอเทมตัวนี้ก็คือ พวกที่ว่า ให้พลังเติมพลังความฟิตอะไรเนี่ยครับแบบเนี้ย เนี่ย ก็คือเราก็ยอมเสียไปเลยอย่างของผมนี่ก็ จะมี2ทีมสำรอง อย่างของผมนี่ก็จะมีเยอะหน่อยเพราะว่าผมจะ ใช้ตัวจริงกับตัวสำรองสลับกันเล่นครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ พวกนี้สักเท่าไหร่ ก็ อย่างที่บอกแล้วครับว่าอัปเดตนักเตะมันก็ขึ้นอยู่กับโค้ชครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ชื่อชั้นของนักเตะแล้วก็ความสามารถของนักเตะด้วย แต่เต็มที่แล้วผมเคยได้8แมตช์เคยได้8แมตช์น้อยสุด8แมตช์ น้อยสุดผมเคยได้แค่8แมตช์ครับใช้โค้ช6ดาวอัปเกรด เคยได้แค่8แมตช์8แมตช์นี่ถ้าเราเตะเรื่อยๆนักเตะเราก็จะพัฒนาขึ้นครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับถ้าใคร อยากให้นักเตะ เก่งๆเหมือนผม คือเอาง่ายๆคือสู้กับทีมอื่นเขาได้ครับคือไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่า เราอยู่1 2 3เนี่ยเราก็ได้เลื่อนชั้นแล้วครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่อันดับ1เสมอไป มันเกมนี้มัน มีให้เล่นยาวๆครับมันไม่ได้เล่นแค่แป๊บๆ มีให้เล่นยาวๆแล้วก็ ลองดูครับลองเอาวิธีผมไปใช้ดู ถ้าใคร เอาไปใช้แล้วเป็นยังไงแล้วก็ บอกผมด้วยนะครับหรือว่าใครมีอะไรจะสอบถามก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ